ยี่สิบเอ็ดเศษยี่สิบสองส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหามรรคาเทียบเทียมฟ้าเล่ม สิบสอง สิบสาม รังเอจิงจิ๋วที่ไปปรากฏยังแดนหิมะได้พบทงเอียนที่หลบหนีการตามล่าของสำนักส่วนกลาง ทั้งต้องเผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นอย่างหวังเสี่ยวหมิง ด้านอินซันได้ส่งจดหมายบอกสำนักเขาเขียวว่าอยู่ที่สำนักกระบี่ประจิมทำให้ทั่วล่าต่างยกกำลังบุกสำนักกระบี่ประจิมหนันชวีศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสำนักเขาเขียวได้ปรากฏกายขึ้น แสดงถึงวิชากระบี่ที่เปลี่ยนตนเป็นภูตกระบี่ที่ไร้ผู้ต่อต้านสองเล่มนี้ยังคงการหักมุมและหลอกคนอ่านตามสไตล์ของมานี่ทำให้คาดไม่ถึงแต่เพราะเตรียมใจไว้แล้วจึงไม่ประหลาดใจเท่าใดนัก เหมือนเป็นเรื่องปกติของนักเขียนท่านนี้ แต่ก็ทำให้สนุกตื่นเต้นทั้งฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และสาเหตุที่พระเอกมักจะฝนแขนที่งอของตนเอง มีฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนจะจบภาคแรกตามการแบ่งของสำนักพิมพ์ ส่วนสำนวนการแปลอาจจะทำให้หลายคนอ่านลำบาก แต่สำหรับคอนิยายรุ่นเก่าหรือถ้าทนอ่านจนคุ้นชินก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำให้ได้อรรถรสแตกต่างไปจากนักแปลรุ่นใหม่ไปอีกแบบ รวมๆถือว่าอ่านได้สนุกครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจากที่จิงจิ๋ว พระเอกจิงหยางจิงหยิน ขั้นท่องไพรสน ขึ้นมาจากนครเร้นลับที่อยู่ใต้พิภพไปโผล่ที่ทุ่งหิมะทางเหนือ เขากลับได้พบศิษย์นิกายหิมันกำลังกางข่ายมนต์ค้นหาอะไรบางอย่าง จิงจิ๋วได้สำรวจจึงพบยังทงเอียน ศิษย์สำนักส่วนกลาง มือหมากอันดับหนึ่ง ที่ขโมยคันฉ่องฟ้าสีครามเพราะต้องการช่วยชีวิตชิงเอ๋อ จิตวิญญาณในคันฉ่องฟ้าสีครามจนกลายเป็นศิษย์ทรยศของสำนักส่วนกลาง และหวังเสี่ยวหมิง เจ้าสำนักนิกายหิมัน ที่ต้องการคันฉ่องฟ้าสีครามจึงส่งคนออกตามล่าถงเอียน จิงจิ๋วจึงพาถงเอียนขุดดินหนี แต่กลับไปพบหวังเสี่ยวหมิงที่ดักรออยู่ หวังเสี่ยวหมิงที่อาศัยธงอัคนีสร้างค่ายกลเพลิงจะเผาผลาญจิงจิ๋ว ธงเอียนชิงเอ๋อจิงจิ๋วจึงให้ทั้งสองขี่กระบี่คมจักรวาลเพื่อหลบเปลวเพลิงบนพื้นดิน ใช้คันฉ่องฟ้าสีครามรับลูกไฟที่ตกลงมาจากฟ้า และใช้การย้ายดินเข้าไปในจักรวาลที่ว่างเปล่าดึงดูดความเย็นแล้วเอากลับมาเพื่อลดความร้อน ก่อนที่จิงจิ๋วจะฉวยโอกาสใช้มือขวาของตนฟันใส่หวังเสี่ยวหมิง แต่ธงอัคนีกับปกป้องหวังเสี่ยวหมิงไว้ ก่อเกิดเปลวไฟมากมายหมายจะเผาผลาญจิงจิ๋วและทุกคน แต่สนมหิมะบุตรของจักรพรรดินีหิมะที่ถูกปลุกให้ตื่นถึงกับปรากฏตัวมาใช้ไอเย็นดับเปลวเพลิงของธงอัคนี เพราะชอบไอเย็นจากดินและกระบี่คมจักรวาลที่ย้ายเข้าไปดูดไอเย็นในจักรวาลที่ว่างเปล่าทำให้จิงจิ๋วสามารถใช้มือฟันใส่หวังเสี่ยวหมิงจนธงอัคนีขาดและหวังเสี่ยวหมิงได้รับบาดเจ็บ จิงจิ๋วจึงได้รีบพาทุกคนหลบหนีทันที จิงจิ๋วพาทุกคนไปพักยังวัดนางชีของอารามจันวารี รอให้สนมหิมะที่ใช้พลังจนหมดฟื้นขึ้นมา พอสนมหิมะฟื้นขึ้นมาจิงจิ๋วให้สนมหิมะศึกษาเพลงกระบี่สืบทอดฟ้า ปรากฏว่า นางอ่านเพียงไม่นานก็เข้าใจ จิงจิ๋วจึงตกลงจะพานางกลับไปยังสำนักเขาเขียว ทั้งชิงยังคันช่องฟ้าสีครามมาจากทงเอียน และยังกักขังทงเอียนไว้ในค่ายกลให้ทงเอียนบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ แล้วถึงเวลาจิงจิ๋วจะส่งคันช่องฟ้าสีครามมาคืนให้ พอถึงสำนักเขาเขียวจิงจิ๋วได้หลอกพาสนมหิมะไปยังห้องขังที่ลึกที่สุดของเรือนจำกระบี่ ขังนางไว้ที่นั่นให้เสพรับไอเย็นจากเทือกเขาเย็นใต้เรือนจำกระบี่ เพราะเขายังไม่สามารถหาวิธีจัดการกับสนมหิมะได้ ถ้าหากมีคนรู้อาจจะให้สังหารนางทิ้งเสีย จิงจิ๋วกลับไปที่ยอดเขาสุดปลายเทพพบเจ้าล่าเยี่ย ผู้ครอบครองยอดเขาสุดปลายเทพ และทุกคนกู้ชิง ศิษย์จิงจิ๋ว จึงพาผิงหยงเจียที่เป็นศิษย์คนใหม่เข้าพบจิงจิ๋วจึงให้ผิงหยงเจียเรียนเพลงกระบี่ไร้ต้นปลายของยอดเขาเฉิดโฉม ส่วนจิงจิ๋วที่อยู่บนยอดเขาจะใช้คันช่องฟ้าสีครามฝนแขนขวาให้เข้าที่ จิงจิ๋วได้พากู้ชิงเดินทางไปเทพธานีเพื่อเข้าพบเทพราชันบอกถึงสนมหิมะอยู่ที่สำนักเขาเขียว จึงได้ทราบปัญหาความรักของจิงหลีกับเฉินซือ เพราะบิดาของเฉินซือที่เป็นอัครเสนาบดีและศิษย์ของเรือนกระท่อมมุงจักกับไม่สนับสนุนการแต่งงานนี้ เพราะจิงหลีที่เป็นเพื่อนเรียนและฝ่ายเดียวกับจิงหยาง องค์ชายรอง ที่เกิดจากเทพราชันและหูกุ้ยเฟยที่เป็นปีศาจจิ้งจอก จิงจิ๋วจึงส่งจดหมายนัดเจอปู้ชิวเซียว เจ้าสำนักเรือนกระท่อมมุงจากมาพบโดยใช้ชาติกำเนิดของเหอจั่นที่สองของแผ่นดิน ที่น่าจะเป็นลูกชู้ของปู้ชิวเซียวกับผู้ครองตนบริสุทธิ์รับใช้มหามคาของอารามจันวารีมาบีบปู้ชิวเซียวให้เป็นกลางในการแต่งตั้งองค์รัชทายาท ซึ่งปู้ชิวเซียวก็ยอมรับเพราะเขาต้องการรับความผิดแทนอาจารย์ ที่เป็นบิดาเหอจั่น ทำให้อักเสนาบดียอมให้เฉินซือแต่งงานกับจิงหลี จิงจิ๋วที่คาดเดาความจริงได้ว่า อีกฝ่ายรับผิดแทนอาจารย์ ยังฝากให้ปู้ชิวเซียวช่วยรักษาลมปราณที่สับสนของหลิวสือซุย เด็กรับใช้พระเอกที่อยู่ที่เรือนกระท่อมมุงจากด้วยแต่ในระหว่างที่จิงจิ๋วเข้าวังได้พบทั้งผู้เส้นสวงจากนครเร้นลับมาติดต่อเรื่องที่จิงจิ๋วได้รับการฝากฝังลัญจกรราชันจากราชันพูด ก่อนที่จะจากไปแล้วปรมาจารย์เร้นลับก็ได้ติดต่อมาจะร่วมมือด้วยในการเลือกราชันพูดคนต่อไปแต่จะไม่ลงมือกับไท่ผิงจินหยินที่เป็นอาจารย์ก่อนที่จะมอบจดหมายจากอินซันไท่ผิงจินหยินให้กับจิงจิ๋วบอกว่า จะไปสำนักกระบี่ประจิมซึ่งจิงจิ๋วก็เชื่อว่าเป็นจริงเพราะอินซันต้องการกระบี่แรกเริ่มใช้ในการหยุดร่างกายที่กำลังเน่าเปื่อยของตนในเวลาเดียวกันหนันชวีผู้เร้นกายคนแรกที่เคยทำให้ต้าเอเหวียนจิ้งหยินอาจารย์ปู่ไท่ผิงจินหยินและจิงหยางจินหยิน เสียชีวิตได้ออกจากเกาะแก่งหมอกมุ่งหน้าสู่แผ่นดินจิงจิ๋วและหลิวฉือเจ้าสำนักเขาเขียวศิษย์คนรองไท่ผิงจินหยินที่ทราบเรื่องจึงคิดค้นหาหนันชวีโดยจิงจิ๋วได้ลงจากเขาไปพร้อมหลิวอาต้าแมวขาวพูดขาวหนึ่ง ในสี่สัตว์ผู้พิทักษ์สำนักเขาเขียวและหนันว่าวผู้ครองยอดเขาเฉิดโฉมที่เป็นคนจากหมู่เกาะทางใต้เพื่อใช้เวทมนต์ประจำเผ่าในการค้นหาก่อนลงจากเขาจิงจิ๋วยังให้หยวนชวีศิษย์เจ้าล่าเยี่ย นำคันฉ่องฟ้าสีครามไปส่งคืนทงเอียน ทงเอียนที่ได้รับคันฉ่องฟ้าสีครามจึงออกจากอารามนางชีไปพบซูจือเยี่ยนายน้อยสำนักเหมันที่โดนหวังเสี่ยวหมิงชิงตำแหน่ง นำไปพบเจี้ยนซีไหลเจ้าสำนักกระบี่ประจิม เพื่อเข้าร่วมด้วยโดยแลกเปลี่ยนกับเคล็ดวิชาที่ต้องการ แต่พอถึงเวลาที่ถงเอียนจะกักตนเพื่อฝึกวิชา เขากลับไม่ได้ฝึกแต่ลงมือขุดดินจนไปพบกระบี่แรกเริ่ม ด้านจิงจิ๋วและหนานว่าวที่สามารถพบยังร่างของหนันชาวีที่คล้ายผีดิบต้องอาศัยหนันเจิง อดีตนักฆ่าของพนาไม่แก่เฒ่า บรรจุใส่โลงลำเลียงทางรถม้าจนมาถึงศาลเจ้าแห่งหนึ่ง จิงจิ๋วจึงคิดเข้าไปจัดการร่างของหนันชาวีที่หลับไหลราวผีดิบอยู่ แต่หนันชาวีกลับตื่นขึ้นมาพวกของจิงจิ๋ว หนันว่าวและหลิวอาต้าเข้าต่อสู้กับหนันชาวีที่ไร้ดวงจิตจนทุกคนได้รับบาดเจ็บ จิงจิ๋วจึงยอมรับบาดเจ็บมากมายเพียงเพื่อจับตัวหนันชาวีไว้ ระบุตำแหน่งให้สำนักเขาเขียวเคลื่อนค่ายกลกระบี่มาจัดการ ด้านสำนักเขาเขียวหลิวฉือได้บอกทั่วล่าถึงไท่ผิงจินหยินที่เป็นศัตรูของทุกคนอยู่ที่สำนักกระบี่ประจิม ทั้งยังนำศิษย์สำนักเขาเขียวทุกคนขึ้นเรือกระบี่ไปบุกโจมตี เพียงทิ้งฟางจิ่งเทียน ศิษย์คนเล็กของไท่ผิงจินหยินไว้เฝ้าสำนักเขาเขียวเพียงคนเดียวเมื่อหลิวฉือได้นำผู้ครองยอดเขาและศิษย์ทั้งหลายของสำนักเขาเขียวบุกโจมตีสำนักกระบี่ประจิมก็มีผู้ฝึกยานจากสำนักต่างๆนำกำลังมาเฝ้าดูด้วยทั้งวัดเกิดผลสำนักส่วนกลาง เรือนกระท่อมมุงจากราชสำนักหรือแม้แต่สำนักคุนลุ้นก่อนที่อินซันหรือไท่ผิงจินหยินจะปรากฏตัวทำให้สำนักต่างๆต่างกางข่ายกลเฝ้าระวังไว้ไม่ให้หลบหนีเพราะเขาเป็นศัตรูของส่วนรวม ในขณะที่หลิวฉือเผชิญหน้ากับเจี้ยนซีไหลที่เป็นยอดฝีมือขั้นเชื่อมบรรจบฟ้าเหมือนกันหยวนฉีจิงศิษย์คนโตของไท่ผิงจินหยินผู้ครองยอดเขาเลิศจริยากับโดนยังเลือดที่ติดอยู่ปลายขนของหงส์ลึกลับ ไก่ฟ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของสำนักเขาเขียวเข้าทำร้ายเพราะมันคือจิตหนันชวีที่เปลี่ยนเป็นภูตกระบี่แฝงมาภูตกระบี่ของหนันชวียังทำร้ายลูกศิษย์มากมายของสำนักเขาเขียวบนเรือกระบี่ ก่อนที่จะโดนยังค่ายกลกระบี่กักไว้แล้วหลิวฉือจึงออกมาเผชิญหน้ากับภูตกระบี่ก่อนที่จะโดนภูตกระบี่ทำร้ายบาดเจ็บหนันชวีที่เป็นภูตกระบี่จึงเย้ยสำนักเขาเขียวที่เคยปฏิเสธรับตนเป็นศิษย์ว่า ถึงตนไม่ร่ำเรียนที่สำนักเขาเขียวก็เป็นกระบี่อันดับหนึ่งได้แต่หลิวฉือกับแสดงยังฝักกระบี่สืบทอดฟ้าที่ว่างเปล่าของเจ้าสำนักเขาเขียวออกมาพร้อมทั้งบอกว่าการเปลี่ยนตนเป็นกระบี่เป็นเส้นทางที่สำนักเขาเขียวเคยก้าวเดินมาก่อนแล้วหลิวฉือจึงชักกระบี่ที่ว่างเปล่าออกจากฝักกระบี่สืบทอดฟ้าโจมตี ด้านจิงจิ๋วที่จับร่างของหนันชวีไว้ได้กลายเป็นกระบี่พุ่งทะลุร่างของหนันชวีก่อนที่จะพุ่งทะยานไปยังสำนักกระบี่ประจิมหนันชวีที่เป็นภูตกระบี่รับทราบได้ถึงอันตรายถึงกับรีบพุ่งหนีไปทันที ในขณะที่เจี้ยนซีไหลกับใช้กระบี่สิบสองชั้นเข้าขัดขวางประกายกระบี่จากสุดขอบฟ้าจนได้รับบาดเจ็บประกายกระบี่ยังพุ่งต่อไปจนสังหารหนันชวีที่เป็นภูตกระบี่จนดับสูญ ทำให้ทุกคนทราบถึงความเก่งกาจของหลิวฉือที่เป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดินเพราะไม่ว่าใครก็ไม่สามารถรับกระบี่นี้ได้ด้านอินซันที่เห็นทุกอย่างจบสิ้นคิดที่จะไปช่วงชิงกระบี่แรกเริ่มแต่กลับไปพบยังถงเอียนที่รออยู่ ถงเอียนได้ใช้ยันวิเศษที่อยู่ในคันช่องฟ้าสีครามโจมตีใส่อินซันทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ในขณะที่สายฟ้าจากสวรรค์กำลังจะฟาดลงมาทำร้ายอินซันหลิวฉือได้พุ่งออกมารับสายฟ้าไว้แทนอาจารย์ทำให้ปรมาจารย์ที่ สามของสำนักเหมันนำพาอินซันหมายหลบหนี ถึงแม้ปู้ชิวเซียวจะใช้จานฝนหมึกหางมังกรเข้าโจมตีเพื่อขัดขวาง แต่ก็ได้กวานหยวนจินหยิน ผู้ครองยอดเขาแต่การก่อน เข้าช่วยเหลือหงลึกลับจึงช่วยพาทั้งสองหลบหนีไป ทำให้คนมากมายไม่พอใจสำนักเขาเขียวที่ช่วยเหลืออินซัน แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะไม่มีใครรับมือกับกระบี่ของหลิวฉือได้ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ฉานจือหลวงจีนระดับสูงวัดเกิดผล โกรธและตัดสัมพันธ์สำนักเขาเขียว ด้านเจี้ยนซีไหลที่ได้รับบาดเจ็บจึงทราบว่าตนตกอยู่ในอุบายของทงเอียนที่แกล้งเป็นศิษย์ทรยศกับซูจือเยี่ยที่วางอุบายให้ติดต่อสำนักส่วนกลางจึงหมายสังหารซูจือเยี่ย แต่กลับโดนสำนึกกระบี่ของเผยไปฟ้าที่ฝากไว้โจมตีใส่ทรวงอกจนสาหัสกว่าเดิม แต่เจี้ยนซีไหลกลับไม่ได้สังหารซูจือเยี่ย เลือกที่จะจากไปแทนกู้ชิงที่สงสัยจึงได้ถามเหตุผลกับจิงจิ๋ว จิงจิ๋วจึงบอกว่า ไท่ผิงจินหยินมีความคิดที่จะฆ่าคนธรรมดาให้หมดโลก เหลือไว้เพียงแค่ผู้ฝึกยานเท่านั้น จึงเป็นศัตรูกับคนทั้งหมดระหว่างเดินทางกลับจิงจิ๋วได้คุยกับหลิวชือถามว่า เขาคือวิญญาณเร้นกายที่ปล่อยไท่ผิงจินหยินจากที่คุมขังใช่ไหม แต่หลิวชือปฏิเสธเพียงบอกที่ช่วยรับสายฟ้าแทนอินซัน เพราะไม่อยากปล่อยให้อาจารย์ของตนต้องตายเท่านั้น ในขณะที่หยวนฉีจิงได้ไปพบฟางจิงเทียนและกักขังอีกฝ่ายไว้ที่เรือนจำกระบี่ โดยใช้ข้ออ้างบอกทุกคนว่าฟางจิงเทียนกักตนฝึกวิชา แต่ทงเอียนได้มาพบกับจิงจิ๋วกับหลิวฉือ ขอให้จิงจิ๋วกับหลิวฉือช่วยขโมยคันฉ่องฟ้าสีคราม เพราะไปจินหยิน เจ้าสำนักส่วนกลาง ต้องการที่จะทำลายดวงจิตของชิงเอ๋อ ซึ่งจิงจิ๋วก็รับปาก แต่ต้องให้ทงเอียนมอบกระบี่แรกเริ่มออกมาและกักตนอยู่ที่สำนักเขาเขียว พอทงเอียนรับปากจิงจิ๋วกับหลิวฉือจึงได้ไปขโมยคันฉ่องฟ้าสีครามมาได้ แต่ก่อนจะกลับหลิวฉือกับเสนอให้ไปจัดการนิกายเหมัน ทั้งสองจึงมุ่งหน้าไปนิกายเหมัน โดยใช้กระบี่สืบทอดไฟอีกครั้ง ประกายกระบี่สังหารคนมากมายพุ่งตรงไปยังหวังเสี่ยวหมิงจนทำลายธงอัคนี ทำให้หวังเสี่ยวหมิงได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ในยามนั้นดาบสวรรค์ได้ฟันดาบตามมาอีกดาบ ทำให้คนนิกายเหมันไม่มีใครรอดชีวิตได้ ก่อนที่จิงจิ๋วกับหลิวฉือจะแยกทางกัน หลิวฉือที่ใกล้ตายจากการรับสายฟ้าจึงอยากออกไปท่องเที่ยวทั่วล่า ในขณะที่จิงจิ๋วกลับสำนักเขาเขียว จิงจิ๋วกับกู้ชิงไปเทพธานีอีกครั้ง เพื่อมอบกระบี่แรกเริ่มให้กับจิงหยางที่กลายเป็นรัชทายาท ส่วนองค์ชายใหญ่กับโดนบังคับให้บวช แต่ที่วัดเกิดผลไม่รับไว้จึงต้องไปพักที่อารามจันวารีแทน แต่สิ่งที่ทุกคนสนใจที่สุดคือใครจะเป็นเจ้าสำนักเขาเขียวคนต่อไป พร้อมทั้งมีข่าวลือว่าจิงจิ๋วเป็นลูกชู้ของจิงหยางจินหยิน จิงจิ๋วยังไปสำนักกังสดาลเพื่อช่วยเซ่อเซ่อกับมารดาที่โดนย่าของนางขังไว้ เพราะย่าของนางต้องการให้เต๋อเอี้ยนเฉวียนที่เป็นหลานและบุตรบุญธรรมเป็นเจ้าสำนักแทน จิงจิ๋วจึงลอบสังหารเต๋อเอี้ยนเฉวียนและผู้อาวุโสที่อยู่ฝั่งเดียวกับย่าของเซ่อเซ่อทิ้งอย่างง่ายดาย เพราะจิงจิ๋วในยามนี้ก้าวเข้าสู่ขั้นทลายภพแล้ว ในขณะเดียวกันก็ได้พบเหอจั่นที่เป็นหลวงจีนและคนรักของเซ่อเซ่อที่ช่วยสังหารผู้อาวุโสบางคน ทั้งยังออกรับหน้าแทนจิงจิ๋วทำให้จิงจิ๋วสามารถถอนตัวกลับมาและแม่ของเซ่อเซ่อกลับมาเป็นเจ้าสำนักอีกครั้ง แม้จะโดนตัดขาทั้งสองข้างก็ตามพอถึงเวลาที่หลิวฉือเสียชีวิตในขณะที่เหล่าผู้ครองยอดเขาต่างเสนอชื่อหยวนฉีจิงและฟางจิ่งเทียนเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป จิงจิ๋วได้หยิบฝักกระบี่สืบทอดฟ้าและนั่งลงไปบนบัลลังก์เจ้าสำนักเขาเขียวพร้อมทั้งกล่าวว่าให้ข้าพเจ้าเถอะจบภาคแรก